สวัสดีครับ พบกับรายการครูแว่น DIYSERVICE นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การเลือกซื้อไฟฉายไหมฮะ สำหรับบางคนที่ ไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ หรือเราซื้อเราจะซื้อไปทำไมไฟฉายก่อน เราต้องเราต้องถามตัวเองว่าเราจะซื้อไปทำไมนะครับ ถามตัวเองให้ชัดเลยว่าซื้อไปทำไมวะ หนึ่ง ซื้อไปใช้ครับ ถ้าซื้อไปใช้ทั่วๆไปนะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ต้องพกไฟฉายตลอดเวลา หรือเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรกับมันมาก แค่ให้มันมีติดบ้านอะ แค่ให้มันมีติดบ้านพอ ผมแนะนำซื้อไฟฉายที่เป็นถ่านธรรมดาครับ แค่นี้ ไฟฉายที่คุณต้องการก็คือแสงคุณต้องการคือคุณต้องการแค่กดติดในเวลาที่คุณต้องการมันอะ ใช่ไหมฮะ แล้วคุณจะซื้อแพงทำไมอะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลย ยกเว้นแต่ว่าคุณอยากจะได้มันอะคุณอยากจะแบบเฮ้ยผมอยากผมอยากได้แบบเนี้ยผมผมจำเป็นแค่นี้แหละแต่ผมอยากได้อันเนี้ยมันจะแพงหน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ แต่ถ้าต้องการจะซื้อแบบซื้อไปให้ลูกเข้าค่าย แค่นี้ก็พอฮะไฟฉาย โอ อี เอ็ม แค่นี้ก็พอ แล้วใช้ถ่านธรรมดาด้วยนะ ไม่ต้องทะลึ่งไม่ใช้ถ่านชาร์จถ่านอะไรไม่ต้อง แค่เนี้ย ไปเข้าห้องน้ำได้ไปเขาใหญ่ไปได้เลย แค่เนี้ย และที่ต้องเตรียมไปก็คืออาจจะเป็นถ่าน spare อีกสักก้อนหนึ่งเพราะถ่านนี้แบตเตอรี่อาจจะหมดแถมถ่าน spare ไปอีกสักก้อนหนึ่งหรือเอาไปแพ็คหนึ่งอ่ะลูก ใส่ไปใส่กระเป๋าไปหมดก็ ก็นี่ไปหรือเพื่อนมาขอยืมก็ให้มันไปเออไม่มีปัญหามีน้ำใจซึ่งกันและกัน เราซื้อไปเพราะเราต้องการแค่แสงสว่าง ไอ้ซูมได้ซูมไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องนึงโฟกัสหนึ่งนะครับปรับแสงได้ปรับซูมได้เนี่ยบางรุ่นมันจะซูมได้ด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยปรับโฟกัสได้นะฮะ ปรับแสงกว้างแสงลึกได้ ไฟฉายเดี๋ยวนี้มันก็ซูมได้ทั้งนั้นนะครับราคาเขาไม่แพงด้วยให้คุณลองตั้งงบกับไฟฉายดูแล้วก็ถามตัวเองว่าซื้อไปทำไม แต่ถ้าผมว่าถ้าถามผมนะส่วนตัวผมเลยนะผมชอบไฟฉายที่เป็นถ่านธรรมดาฮะเพราะว่าผมสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ ผมไปต่างประเทศผมก็หาถ่านได้นะครับ ไปประเทศไหนก็มี สาม เอ สอง เอ มีหมดแหละไปขึ้นเกาะไปที่ไหนก็ได้ไปเกาะไปญี่ปุ่นไปไต้หวัน ถ่านมีไม่ต้องห่วงครับถ่านมีคุณจะสามารถหาได้เลยไม่ต้องกังวลด้วยว่าไฟที่นู่นมันจะไฟกี่โวลต์เท่าไหร่หม้อแปลงเราเอาไปมันดีไหม มันจะเหมาะสำหรับเดินทางมากและเหมาะสำหรับเวลาผมไปออกทริปด้วยนะครับผมจะไม่ค่อยเอาถ่านชาร์จไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับแต่ถ้าโอเคในชุดของไฟแบตเตอรี่มันจะต้องเป็นถ่านแบบหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ผมก็จะพ่วงไปเลยและสุดท้ายผมก็ต้องมีตัวนี้เป็น backup อยู่ดี นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะ ถ่านหมดก็หาง่ายครับข้อดีของมันเลยคือมันหาง่ายนะครับต่อมาฮะเริ่มจะวุ่นวายแล้ว นี่คือไฟฉายที่ต้องใช้ถ่านชาร์จครับถ่านชาร์จไปไหนวะอ่ะล่วงล่วง นี่ฐานชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไฟฉายฐานชาร์จและแท่นชาร์จคุณจะต้องใช้พวกเนี้ยเข้าด้วยกัน โอเคไหมถ้าบางรุ่นมันชาร์จในตัวได้ก็ง่ายหน่อยก็เอาสายมาชาร์จในตัวได้ถ้าบางรุ่นมันชาร์จในตัวไม่ได้ คุณก็ต้องซื้อ แท่นชาร์จไปเพิ่ม โอเคไหมครับอันนี้เป็นไฟฉายของ Supfire เอ ทู ความสว่างมันได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ ลูเมน ทีนี้คนที่ซื้อไฟฉายพวกนี้คืออะไร พี่ ไอไฟฉายพวกเนี้ยผมอยากได้สักอันน่ะเออนั่นแหละอยากได้ซื้อถ้าอยากได้คุณไม่ต้องซื้ออย่างนี้ฮะคุณซื้อตรงนี้ไปคุณก็นอนไม่หลับ คุณก็ต้องกลับมาซื้อนี่อยู่ดีงั้นไอ้นี่ไม่ต้องซื้อ ซื้ออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้นไฟฉายพวกนี้เป็นไฟฉายผมเรียกมันเกรด B เป็นไฟฉายที่เขาขายในประเทศเขาอะนะครับหรือจะเป็นเราจะเรียกมันเกรด คือมันเป็นหลอดเกรด A แหละนะครับอ่าตัวนี้สามารถเสียบชาร์จได้ในตัวด้วยคุณก็มีแค่ไอที่ชาร์จแบตเตอรี่พวกซัมซุงอะไรแค่นั้นไปอันหนึ่งนะครับหรือคุณจะชาร์จกับไอ้นี่ก็ได้คอมพิวเตอร์เป็นสาย ยู เอส บี นะครับไม่มีปัญหา กำลังจะบอกว่าเนี่ย มีไฟฉาย ต้องมีฐานชาร์จพอมีฐานชาร์จเสร็จแล้วก็มีสายชาร์จมันจะมาเป็นเซตอย่างเงี้ย เป็นเซตแบบนี้เลย นะครับซึ่งไฟฉายพวกนี้นะลูกค้าผม แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นผู้ชายทั้งหมดครับเพราะเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรเขาอยากได้ไฟฉายที่แรงๆหน่อยแสงพุ่งๆปรับโฟกัสได้ก็ต้องเป็นพวกนี้นะครับเขาเขาไม่สนใจหรอกว่าเฮ้ยมันจะวุ่นวายจะซับซ้อนขนาดไหนไอ้พวกผู้ชายมันชอบเป็นแบบเนี้ยมันจะชอบซื้อให้มันวุ่นๆเข้าไว้นะแล้วผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกว่าเขาจะส่ายหัวนะครับ อ่าใช่ไหมแต่ถ้ามึงจะอยู่กับผู้หญิงมึงมีหน้าที่เอ้ยอย่างนี้เลยเธอเธอซื้ออันนี้อันนี้อันเดียวเนี่ยฉันเตรียมถ่านไว้ให้เธอละเนี่ยแบตเตอรี่สำรองเธอหมดนะเธอหมุนตรงนี้ออกหมุนอย่างนี้ อ่าสอนให้ทำเลยนะแล้วเธอก็เอาสารถ่านใส่เข้าไปนี่นะเอาขั้วบวกใส่เข้าไปในนี้นะนี่ถ่านสำรองให้เธอนะอ่ะเอาไปเลย ผู้หญิงก็จะกรี๊ดมึงมากครับมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นแล้วมึงดูเท่ในในในสายตาเขาด้วยนะ เข้าใจเปล่าแต่ถ้าคุณไปอย่างนี้นะโอ้ที่รักถ้าแบตหมดนะเธอเอาตรงนี้เกิดเปิดตรงนี้นะเอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะแล้วก็เอาสายปลายนี้ไปเข้ากับที่ชาร์จแบตเตอรี่เธอเอาไปใช่ไหมเธอก็ไปชาร์จนี่นะแล้วพอมันไฟมันขึ้นไอ้เหี้ยยากจังวะ วุ่นวายจังวะผู้ชายคนเนี้ยฮะมึงทำให้มาชีวิตกูง่ายหน่อยได้ไหมฮะกูมีมึงเนี่ยเพื่อให้ชีวิตกูมันง่ายขึ้น ไม่ใช่มีมึงแล้วให้กูชีวิตมันยาก เห็นไหมแต่ถ้าคุณจะเล่นคนเดียวไม่มีปัญหาครับ คุณจะเล่นคนเดียวเลยคุณจะเสียบชาร์จเอานั่นต่อนี่นี่ต่อนั่นเอาเอาเลยฮะคุณอยากจะเป็นแม็กไกเวอร์ก็เรื่องของคุณเลยนะครับถามว่าสว่างกว่าไหมสว่างกว่าสิ มันสว่างกว่าได้ยังไงล่ะลูกค้า เพราะว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้ที่เป็นฐานชาร์จแบบนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด สามจุด เดี๋ยวผมอ่านให้ดูนะเป๊ะๆเลย สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาว คือมีความจุ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ฮาว แล้วก็มีความแรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ พอแรงดันสูงสามารถขับหลอดที่ เขาเรียกว่าหลอดที่มีขนาดใหญ่ได้ครับ มันก็จะได้หลอดที่มีไฟที่สว่าง มากกว่า ไฟฉายถ่านธรรมดาแบบนี้ อันนี้มันถ่านแค่ หนึ่งจุดห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ มันก็ขับหลอดได้แค่นี้แหละ เพราะความความสว่างไอ้ความแรงดันของถ่านมันได้แค่นี้ฮะ มันก็เลยขับหลอดได้ความสว่างก็ประมาณเนี้ย ไม่สว่างไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก มันเต็มที่ด้วยแบตเตอรี่ข้างใน โอเคไหม เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้น จะไปสนใจทำไมล่ะ แบตเตอรี่ มันจะชาร์จเองได้ชาร์จไม่ได้ ก็ไม่ต้องสนใจครับ แล้วต่อไปไอ้อย่างเงี้ย อีก สิบ ปีร้อยปีก็ยังคงมีอยู่ตราบใดที่แบตเตอรี่ สาม เอ สอง เอ ยังมีใช้อยู่บนโลกนี้ ก็ยังคงใช้อยู่ครับ แต่อาจจะมีแบตเตอรี่ประเภทอื่น เช่น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นก้อนก้อนเล็กๆเนี้ยแหละ แต่เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ก็มี ก็มีเหมือนกัน แต่ใช้กับหลอดนี้ไม่ได้ครับ หลอดนี้ก็จะขาดเลย เพราะโวลต์มันเยอะกว่า โอเคไหม เราแค่มาบอกว่า เฮ้ย ถ้าไฟฉายที่เป็นต้องใช้ถ่านชาร์จ เป็นพวกแบรนด์เนมพวกนี้ ส่วนใหญ่จะซื้อเพราะเราอยากได้มันอะมันคืออะไรวะพี่ ผมอยากได้สักอันนึง เราไม่ได้ซื้อมันไปเพราะว่าเราจะเอามันไปใช้งานหรอก เราไม่ได้เอามันไปทำงานหรอกนะครับ เราแค่อยากรู้ว่ามันคืออะไร แต่บางคนก็โอเค เขาอาจจะเป็นเป็นช่างสำรวจ เป็นช่างด้วย และอยากใช้ของดีด้วย อ่าอ่าอันนั้น อันนั้นอีกทางหนึ่งโอเคไหมครับ อันนั้นอีกทางหนึ่งอันนี้อันนั้นรับกันได้ก็คือคุณต้องการใช้ของที่ดีด้วยนะครับ แล้วก็คุณทำงานพวก adventure ด้วย อ่า โอเค แต่ในที่ผมขายมานะ คนที่เป็นทำงาน adventure ด้วยเนี่ย มีน้อยมากครับ ทีนี้คุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่า อยากจะซื้อมันไปทำไมนะครับ อยากจะจ่ายตังค์แค่ไหน หรืออยากจะลองดูซิว่ามันคืออะไรวะพี่ ไอ้ที่ชาร์จอะไรพวกเนี้ย ของที่มันมีคุณภาพอย่างเงี้ย มันคืออะไรไหม มันคืออะไร น่าสนใจไหม หรือมันก็แค่ไฟฉายครับ ซื้อแบบง่ายๆก็ได้ครับ ซื้อแบบตามความ จำเป็น อันนี้คือซื้อตามความจำเป็น อันนี้ก็อาจจะเป็นซื้อตามความต้องการนะครับ ต้องการความสว่างเท่านี้ มีคุณภาพแสงที่ดีนะครับ คุณภาพแสงที่ดี อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับ ไฟฉายที่มันราคาไม่แพงเนี่ย แสงมันจะออกอมฟ้าๆหน่อย หมายความว่าไง เวลาเวลาเราไปถ่ายรูปสินค้าเนี่ย ค่า render index มันจะไม่ได้ คือแสงมันอาจจะไม่ตรงกับตามตามธรรมชาติจริงๆ เวลาถ่ายรูปออกมาผ่านเลนส์แล้วเนี่ย แสงแสงมันจะเพี้ยน แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง แสงมันจะออกฟ้าๆหน่อยถ้าสังเกตนะ แต่ถ้าเป็นเป็นไฟฉายที่มันมีคุณภาพดีๆหน่อยแสงก็จะเป็นแสงขาว แสงขาวออกแบบขาวๆอ่ะ ถ่ายรูปก็จะเป็นสีจะไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ นี่ก็คือคุณคุณภาพของหลอดของมันด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูดูตามงบประมาณหรือดูตามความต้องการก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ สวัสดีครับผม